ปิดประตู ปิด
รถพ่อ
รถพ่ออ๋อ แว่นรถหลาติ
เป็นรถละ
อ๋อรถหลารถหลาสวยบ่
บ้าน
บ้าน รถหลาสวยบ่
รถละชุ
อืมรถหลาสวย
ดิ ยัน
ฮะ
ยัน
จักรยานไข่ จักรยานไข่ลูก
ไป
ฮะ
ไป
ไปใส่ บ่ไปบ่ไปดอกเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่จับบ่ทันได้นั่น ไปหยังมันจิล้มลูก รถจิมาวุ้ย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  วุ้ยวุ้ย ไปรถจิมา จ้าเอ๋ จ้าเอ๋สวยจังเลย
บ้านน้ำ
บ้านช้าง
ดีดามน
ไหนบอกดูอีหล่าอีหล่าสิเรียนอีหยังก็
ยินอะไร
เรียนออนไลน์ <laughs> เรียนออนไลน์ก็ไผ่ เรียนออนไลน์ก็ไผ่บอกบอกคุณผู้ชมดู เรียนออนไลน์ก็ไผ่ ไหวแลบลิ้นให้หยังไหวเก็บเข้าไป ไปเก็บไปเก็บเข้าไปเก็บแล้ววาย <laughs> นั่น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 ไปละ รถมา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  รถมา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  รถมารถมารถมา